สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ คิดถึงจุงเบยนะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปเจาะลึกความรักทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีกุมภ์นะคะ จะจาม โอเค หาย <laughs> นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์คือท่านที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะคะ ใครที่เกิดในช่วงเวลานี้อลิซใช้ดูวันเกิดแบบไทยเนาะ ดังนั้นเราจะมาปรับหรือมา adapt ใช้ฟังกับราศีที่เป็นลัคนาหรือเป็นตะวันตกได้เช่นเดียวกันอลิสไม่ห่วงไม่ห้ามนะ อะไรที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาเนี่ยลองไปปรับใช้ดูบ้าง แต่ถ้าอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็น้อมนำไว้แค่นั้นเองนะจ๊ะ โอเค วันนี้มากับสองสำรับเช่นเดิม ตอนแรกตั้งใจว่า จะใช้ไฮกุกับเรียว Tarot ทั้ง สิบสอง ราศี เพราะว่า หก ราศีแรกก็ใช้ สองสำรับนั้นเนาะ แต่เปลี่ยน location ก็เลยต้องมา <laughs> ลืมเอาน้องมา ก็เลยเอา สอง ตัวนี้มาจับคู่กันเพราะอยู่ที่บ้านนะ Tarot of the Sweet Twilight นะคะ กับ เอ่อ Tarot of the Renaissance นะ สอง อันนี้มาจับคู่กันนะ ค่อนข้างแตกต่างแต่ลงตัว <laughs> โอเคค่ะ เรามาเริ่มกับคนมีคู่ก่อนวันนี้ขอ เดือนนี้ขอเริ่มจากคนมีคู่เพราะเดือนที่แล้วเราดูคนโสดก่อนเนาะ อ่ะ สำหรับชาวราศีกุมเองค่ะ คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง อืม ตัวนี้คือตัว Sweet Twilight เนาะ อลิสมองว่าภาวะความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่ะ ยังอยู่ในช่วงที่ยัง control ได้ ยังอยู่ใน part นิ่งนะคะ แต่สิ่งหนึ่งคิดว่าคู่ไหนที่มีกันมีปัญหากันมาสักระยะหนึ่ง เช่นอาจจะทะเลาะกันมาในดวงในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ก็ยังอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อเบาๆในช่วงของความรู้สึก แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ความสัมพันธ์คือนิ่งเลย สายนิ่งคือให้กุมเลยนะคะ ยังเป็นลมเป็นสายลมที่นิ่งมาก แต่สิ่งหนึ่งความสัมพันธ์ที่นิ่งๆแบบนี้ยังมีบางอย่างที่เข้ามาทดสอบเหมือนกันนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปมองไกลนะ เป็นจุดหนึ่งที่อลิสรู้สึกว่าจุดหาความสบายใจให้กับตัวเราเอง ดังนั้นชาวกุมเองเนี่ย ถ้าอยู่ๆก็ห่วงโลกส่วนตัวมาง่ายๆดื้อๆเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจค่ะ มันเป็นภาวะอารมณ์ของตัวเราเท่านั้นเองนะคะ ต่อมามาดูปัญหาและอุปสรรคกันนิดนึงค่ะ ปัญหาและอุปสรรคของชาวราศีกุมที่มีคู่หรอ ตัวนี้เรเนซองเขาว่าคือความเบื่อค่ะ เดือนนี้อ่ะห้ามถ้าทำอะไรเบื่อเบื่อแบบอะไรจำซ้ำจำเจอะไรรู้สึกว่ามันไม่ได้สู้ดีต่อต่อความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ อาจจะหาอะไรหวือหวาบ้าง เพราะว่าชาวกุมอาจจะหมด passion หรือบางทีแบบว่าหมดแรง entertain แล้ว ชาวกุมที่คบกับกุมเหมือนกันเนี่ย ก็ต้องแบบว่าเหมือนต่างคนต่างหมด หมดการ entertain นะคะคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรก็ลองหานู่นนี่นั่นเข้ามาปรับเข้ามาฟังดูได้มาเอ้ยไม่ใช่ดิเข้ามาทำให้ตัวเองกับเขากับคนรักเนี่ยมันแบบมีอะไรหวือหวาหรือเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่อะไรประมาณนี้นิดนึงนะอาจจะมี moment ไปเที่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆก็ดีเหมือนกันเพราะปัญหามันคือแบบ มันเบื่อแค่นั้นเองนะต่อมาเรามาดูเลยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นล่ะแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน จะดีหรือไม่ดี ก็ต้องบอกด้วยความนิ่งเนี้ยมันก็ส่งผลทั้งดีและไม่ดีนะคะถ้า part ที่คู่ไหนเนี่ยแบบหวือหวากันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยพอมันอยู่ในจุด part นิ่งมันก็ดูแบบ หายใจหายคอสะดวกขึ้นนะแต่คนที่ไม่ได้แบบมีอะไร ตื่นเต้นมาเลยในช่วงแบบต้นปีตั้งแต่ข้ามปีมาเนี่ยมันนานไปแล้วยังไงก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะว่าเดือนนี้ชาวกุมอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีความคิดเท่าไหร่ไม่ใช่ ไม่ค่อยแบบมีความคิดหรือมีกำลังใจจะทำอะไรอะค่ะเพราะว่าอาจจะด้วยความเหนื่อยความเครียดจากสิ่งเร้าภายนอกถ้ายังเป็นน้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยชาวกุมก็อยู่ใน part ที่เครียดกับการเรียนกับการทำงานกับการหาเงินอะไรต่างๆนะแต่ก็ยังอยู่ภาวะที่อยู่นิ่งๆเงียบๆต่อให้ทะเลาะกันคุณก็เล่นเงียบเงียบอย่างเดียวนะคะไม่มีอะไรมากก็ความนิ่งนั่นแหละที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนแทนที่จะเป็นแบบเดือนแห่งความแบบวู้เฉลิมฉลองแบบพากันไปนู่นนี่นั่นแต่กุมอาจจะไม่ได้ตอบสนองด้วยสำหรับกุมที่ใครมา ส่องชาวกุมนะคะที่แบบเป็นแฟนตัวเองเนี่ยที่เขานิ่งไปเนี่ยไม่ใช่เลนเป็น part แค่ช่วงหนึ่งของของเดือนเฉยๆเท่านั้นนะแต่ถ้ากุมเองเนี่ยคุณรู้สึกว่าเออแฟนของคุณเขาอยากจะ action อะไรมากคุณก็ลองเล่นเกมตามเขาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันน่าเบื่อเกินไป ช่วยกันปรับค่ะเพราะว่าเตือนแล้วเพื่อให้ปรับนะแต่ถ้าคุณโอเคแล้วก็ไม่ว่ากันนะคะสุดท้ายคำแนะนำนะคะสุดท้ายคำแนะนำคำแนะนำให้กับชาวราศีกุมที่มีคู่เนี่ยอะไรรู้สึกว่านั่นแหละ หาอะไรหวือหวามาอย่างแรกเลยคืออาจคุณอาจจะเปลี่ยนลุคก็ได้นะคืออาจจะความจำเจจากลุคภายนอกหรือว่าความรู้สึกที่ตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงจากตัวเองด้วยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออน่าตื่นเต้นขึ้นแล้วก็ให้แฟนตัวเองก็เออฉัน ฉันมีอะไรเปลี่ยนไปไหมอาจจะทำสีผมอาจจะแบบตัดผมแต่งหน้าลุกขึ้นมาดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะก็ถือว่าช่วยในเรื่องของแบบช่วยทั้งตัวเองด้วยนะแล้วก็ช่วยในความสัมพันธ์ด้วยนิดนึงทำให้ชาวราศีกุลน่ะมีกำลังใจที่แบบเออเอ้ยฉันสนุกกับกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นหรือเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวคำแนะนำ ให้กับชาวราศีกุมภ์นะ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย เดือนเมษาแล้วยังไงก็ยังเป็นเดือนแห่งปีใหม่ไทยนะ เล่นน้ำอะไรอย่างมีสติไม่ประมาท ไปเที่ยวกับแฟนก็ขอให้มีความสุข ขอให้สุขสมหวังทั้งเดือนเลยนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาก็ขอให้คลายได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะอ่ะ ต่อมาเรามาเข้าสู่โหมดของคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะ ไพ่ว่าไพ่ว่าไง คนโสดชาวราศีกุมภ์ความรู้สึกอารมณ์ในเดือนนี้ อืม อลิรู้สึกว่าเริ่มแล้วค่ะ เริ่มล่าแล้วค่ะ ชาวราศีกุมภ์ นิ่งไม่ได้แล้ว อารมณ์เหมือนอารมณ์ว่า ฉันรู้สึกว่าฉันมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วอลิมองเลยคนโสดมีเสน่ห์ ชาวราศีกุมภ์มีเสน่ห์มากขึ้นในเดือนเมษายน เป็นเดือนของคุณแล้วนะ น่าจะอยู่อันดับต้นๆของของราศีที่มีเสน่ห์ด้วยซ้ำอลิเลยรู้สึกว่า เออ อารมณ์โอเค อารมณ์มา มาได้อยู่ โปรยเสน่ห์ได้ แล้วก็รู้สึกเป็นตัวของตัวเองด้วย ชอบจะคิดจะทำอะไรก็เป็นดั่งใจนะ ใน part ของความรัก ใครที่มีคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ก็ control ได้ดีอยู่พอพอพอดีนะ อารมณ์แบบเหมือนเขาก็เล่นด้วยตามด้วย ใครที่มีคนชอบหรือไปแอบชอบใครเนี่ย คนคนนั้นก็จะเล่นด้วยมาบางอย่างทำให้คุณแบบมีความแบบหวือหวาขึ้นมาฟูฟูผีเสื้อบินเต็มท้องอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมามาดูตำแหน่งปัญหาและอุปสรรคกันนิดนึงค่ะ คนโสด ปัญหาและอุปสรรคของคนโสดอ่ะ ก็อาจจะแบบว่าด้วยความมีความสุขเกินไปก็อย่าเกินงามแล้วกันนะคะ เราเรามองว่ามันเยอะไปมันก็จะดูไม่งามดูแบบ ตัวคุณไม่ค่อยไม่ค่อยระมัดระวังตัวค่ะ คืออาจจะแบบ เกินเกินไปแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะเรียกว่าแบบเกินงามใช่ไหม แล้วถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะแบบออกตัวแรงอะไรพวกนั้นน่ะ มันเป็นตัวปัญหานะ การออกตัวแรงเป็นตัวปัญหาของชาวราศีกุมนะ จะชอบใครรักใครหรือจะจีบใครเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆตะล่อมเดี๋ยวไก่ตื่น เท่านั้นเอง มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหานะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น <laughs> ขี้เกียจกว้านมือนี้อะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ ในเดือนเมษายน โอเคอลิสรู้สึกว่าไอ้ความหวือหวาที่อลิสขึ้นมาทั้งหมดเสน่ห์ทุกอย่างเนี่ย อยู่ๆก็จะไป deep ในช่วงปลายเดือนก็ deep สุดเหมือนกัน ชาวราศีกุมภ์พอแบบว่าเหมือน mission fail คือถ้าต้นเดือนเจอใครบางคนแล้วเราแบบพุ่งตัวออกตัวแรงที่เราไม่ระมัดระวังที่อลิสบอกไปเนี่ย มันทำให้บางทีเนี่ยใน มันเป็นแบบเหมือนแบบคนแบบเสียหลักอะ่ะ แล้วก็จะไม่มั่นใจ มันจะขาดความมั่นใจไปสักระยะหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ชาวราศีกุมยังเอาอยู่นะ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไปต่อได้ ใครที่มีคนคุยนะคะ แล้วออกตัวแรงๆไปเนี่ย ช่วงแรกเนี่ย ก็อาจจะกลับมาตะล่อมตะล่อมแบบมีภูมิบ้าง โชว์ภูมิของตัวเอง รู้สึกว่า เออ เธอกับฉัน มันเป็นแบบนี้นะ เราควรจะดูแลกันเป็น ระยะเป็นทอดๆ เป็นแบบมีอารมณ์ให้หายใจหายคอกันบ้าง ก็จะทำให้แบบความสัมพันธ์มันไปได้ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครแบบว่าแม่หมอจ๋าฉันเป็นกลุ่มที่ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเข้ามาด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เดือนนี้ไม่มีใครเข้าหาคุณแน่นอน <laughs> ไม่ใช่สิ มันมีเสน่ห์แต่คนไม่กล้าเข้าหา มันแปลกไหมล่ะ เพราะว่าตัวปัญหาคือเราเป็นคนที่อาจจะลายใหญ่ๆ เล่นเยอะๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เลยทำให้คนไม่กล้าเข้าหา นั่นก็คือลองไปปรับตัวปัญหาหน่อยให้คนเข้าหาคุณได้ง่ายขึ้น ก็จะแก้ตรงนี้ได้นะจ๊ะ สุดท้ายกับคำแนะนำค่ะ ให้กับคนโสดบ้าง สำหรับคำแนะนำคิดว่า ก็โสดอยู่แต่ก็ไม่ต้องประกาศอะไรที่มันเวอร์วังอลังการแบบโอ๊ย ต้องเปิดแบบไฟแบบแท็กซี่หรือเปล่าถึงจะรู้ว่าว่างอะไรประมาณนี้อาจจะต้องออกอารมณ์เสี่ยวมุกแรงอยากโหยหาความรักรุนแรงอย่าออกสื่อตรงนั้นเยอะเพราะว่าอลิสมันเหมือนมันมองว่าคุณเองเหมือนคนเจ้าชู้อ่ะเหมือนเหมือนคนที่อยากที่เขารู้สึกชอบคุณแต่เขาไม่กล้าเข้าหาเพราะว่าคุณเองดูเยอะดูแบบโปรโมตตัวเองมากเกินไปทำให้เขาไม่อาจจะกล้าเข้ามาได้นะคะก็คือเพลาๆเรื่องการโปรโมทลงมาคืออยู่อย่างเงียบๆถ้าใครที่อยู่เงียบแล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาแปลว่าคุณอยู่ในผิดที่ผิดทางค่ะคุณอาจจะอยู่ในโมเมนต์ที่มันไม่ใช่ทิศทางคนที่จะดึงดูดเข้ามาได้เข้าใจใช่ไหมทีนี้ลองปรับเปลี่ยนไปไม่ผิดที่ผิดทางก็ออกตัวแรงหาจุดตัวเองให้ได้แล้วยังไงเดือนนี้ก็น่าจะมีอะไรกรุบกรุบกริบกริบให้แบบว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่บ้างนะยังไงก็มาอัปเดตกันเนาะคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะจ๊ะดูไปต้นเดือนแล้วก็ค่อยมาดูปลายเดือนอีกรอบนึงเพื่อมาเช็คระยะของตัวเองก็ได้เหมือนกันขอบคุณทุกการติดตามสำหรับสาวโสดหนุ่มโสดทั้งหลายนะคะอย่าลืมนะคะชื่นชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้น่าสนใจกดไลค์กดแชร์ออกไปอย่าลืมนะคะติด แฮชแท็กแม่หมออลิสแล้วมาเจอกันได้ใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ ไปแล้วจ้า Happy สงกรานต์ Day นะจ๊ะ